ที่สูงโขงมันหายากเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ทำไมพวกเราต้องปลูกผัก
สูงโขงนะครับ
เอาไว้ทำอะไร
ได้การ ก็
อาหารที่ไหน
จาก ที่ความภาคภูมิใจเนาะที่แจ้งคุณครูรับทราบก็คือวันที่พวกเราประเมินเนาะของของโรงเรียนเราโรงเรียนพัฒนาครูประเมิน
เออแล้ว วิธีการ ในด้านความรู้
ผมเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยป๊อบจนไม่มีที่จะนั่งแม่มาหลายกันหลายแท้
ต้องมีอะไรบ้าง ดี
นะครับสุดยอดเลยนะครูใหญ่เรานะครับนะ เออ นะครับ
อ่าเดี๋ยว
แขก
ต่อไปคือหนูจะเขียนคำว่าอะไร
แขกมาเต็มเลยนะครับเต็มเข้าหน่วยงานได้ดีมวลชนดี
ต้องมีอะไรอีก อ่าต้องมีการดูแลรักษาเราถึงจะได้ผลผลิต
นะครับนะ นี่ก็คือ
ทำไมเราต้องเข้าห้องสมุดใช้ห้องสมุดคะ
เพื่อหาความรู้เพิ่มเติมครับ
อ๋อเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม อ่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูมาใช้ห้องสมุดเนี่ย สมมุติว่าครูหาหนังสือไม่เจอนี่เราจะ เราจะช่วยหาได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ แล้วแล้วเรามีหน้าที่อะไรในห้องสมุด
หน้าที่ดูแลหนังสือครับ
อ๋อทำไมเราต้องดูแลหนังสืออะ เพราะอะไรทำไมเราต้องดูแลหนังสือคะ
เพื่อทำให้หนังสือไม่หายและเช็คหนังสือตลอดเวลาครับ
อ๋อเพื่อเพื่อดูแลเพื่อจัด หนังสือใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันจะเป็นยังไงลูก
หนังสือหายครับ ก็จะเสียหายครับ
อ่าหนังสือก็จะเสียหาย แล้วเอ่อถ้าครูจะ เข้ามาใช้บริการนี่มีหนังสือประเภทไหนอยากแนะนำบ้างคะ
หนังสือ การ์ตูนครับ เพราะว่าพวกผมชอบอ่านครับ
อ๋อ สนุกไหมคะการ์ตูน
สนุกครับ
อืม
ได้ไข่ ได้เงิน เรียน
โรงเรียนถ้าคุณครูอยากเลี้ยงไก่นี่คุณครูต้องทำยังไงคะ
เตรียมอุปกรณ์ค่ะ
เตรียมอุปกรณ์ค่ะ
เออเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้างเตรียมอุปกรณ์
เตรียม
มีหัวอาหาร
อาหารไก่หัวอาหารไก่แล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็ อ่ะ
ที่ตัก
ที่ตักหัวอาหารค่ะ
ที่ตักหัวอาหารเราต้องเตรียมอะไรอีกคะ เตรียมโรงเลี้ยงไหม
เตรียม
เตรียมค่ะ
เออเตรียมโรงเลี้ยงด้วยถ้าเราเลี้ยงไข่ได้ไข่นี่แล้วเอาอะไรไปแล้วเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปขาย
อ่าเอาไปขายแล้วก็อะไรอีกคะ
เอาไปให้ เอ้ย เอาไปทำอาหารกลางวันค่ะ
เออเอามาเอามาทำอาหารกลางวันให้นักเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาเราได้อะไรจากการเลี้ยงปลาดุก ตอบสิลูก ได้อะไร
ให้อาหารปลา เปลี่ยนน้ำปลา อุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาครับ
แล้วเอาปลาดุกไปทำอะไรได้ปลาดุก
ประกอบอาหาร
ประกอบอาหารกลางวันครับ
อะไรอีกประกอบอาหารกลางวันแล้วอะไรอีก
จำหน่าย
เออนำไปจำหน่าย
นักเรียนนักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับเห็ดนางฟ้าอะไรบ้าง หนึ่งมีอะไรบ้างความรู้
รู้จักชนิดเห็ดนางฟ้า
เออหนึ่งชนิดเห็ดนางฟ้าสอง
รู้จักการให้น้ำ
เออรู้จักวิธีการให้น้ำใช่ไหมครับ แล้วต่อมา
รู้จักการเตรียมโรงเรือนค่ะ
แล้วเห็ดนางฟ้าสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง
ทำนำไปเป็นอาหารอาหารกลางวันนักเรียนค่ะ
แล้วขายได้ไหม
ได้ค่ะ
นำไปขาย
ถามร้านค้าสหกรณ์น่ะนักเรียนน่ะได้รู้จักอะไรบ้างคะ
สหกรณ์ โครงการสร้างของสหกรณ์ร้านค้า กระบวนการจัด ทำบัญชี กระบวนการขายสินค้าครับ
อ่าแล้วทีนี้ คุณธรรมที่นักเรียนได้นะในร้านค้าสหกรณ์น่ะนักเรียนได้อะไรบ้างคะ
ได้ความขยัน
อืม
และอดทนและ มีความรับผิดชอบครับ
อ่า ทีนี้เวลานักเรียนขายสินค้าเสร็จแล้วนะนักเรียนน่ะต้องทำอะไรบ้าง
มีก็ปิดร้านนับเงินครับ
อ่านับเงินนับอะไรอีก มีไหม
นับ เอ่อ นับสินค้า
นับสินค้าค่ะ
ตามหลักความพอเพียงก็คือหลักสอง สาม สี่นะครับโดยที่เราใช้คำถามกระตุ้นคิด นะครับให้กับลูกๆนะครับ ทำไม คุณครูนะครับได้มาจัดเรียนการสอนนะครับเรื่องกิจกรรมสหกรณ์นะครับเมื่อสอนเสร็จ ก็ให้คุณครูนั้นได้ ถอดบทเรียนนะครับเพื่อ ทางท่านคณะกรรมการนะครับก็จะรับทราบว่าคุณครูนั้นก็มีความรู้ความเข้าใจนะครับในการถอดบทเรียนตามหลักสอง สาม สี่นะครับที่ให้กับผมนะครับได้มาให้คำแนะนำ นะครับให้แก่คณะครูนักเรียน นะครับในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณครูครับ
ค่ะในฐานนี้นะคะก็คือฐานสหกรณ์นะคะสหกรณ์ร้านค้าคุณธรรมนะคะก่อนที่นักเรียนนะคะจะรู้จักนะคะก็ต้องมีความรู้ก่อนนะคะความรู้ก็คือ หลักการสหกรณ์นะคะให้นักเรียนต้องรู้หลักการสหกรณ์นะคะทั้งหมดก็จะมีเจ็ดหลักการนะคะแล้วก็แผนงานโครงสร้างของสหกรณ์ร้านค้านะคะแล้วก็กระบวนการจัดทำบัญชีนะคะนักเรียนต้องมีความรู้ ด้านการทำจัดทำบัญชีก่อนนะคะแล้วก็กระบวนการขายสินค้านะคะ ค่ะแล้วสิ่งที่นักเรียนนะคะสิ่งที่สหกรณ์เรานะคะจะเจริญก้าวหน้าได้นะคะก็นักเรียนต้องมี ความขยันซื่อสัตย์สุจริตนะคะอดทนแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ค่ะแล้วสิ่ง เราทำสหกรณ์นะคะก็เพื่อนะคะตอบสนองความต้องการแล้วก็ความจำเป็นนะคะของสมาชิกนะคะแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ สหกรณ์ของเรานะคะก็มีสินค้านะคะเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกนะคะ ก่อนที่เราทำ ขายสินค้าสหกรณ์เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ตรวจสอบบัญชีนะคะนับสินค้านะคะแล้วก็มีการ ตรวจสอบสินค้าประจำวันทุกๆวันนะคะ สิ่งที่เราทำสหกรณ์นะคะเราก็จะได้กำไรปันผลนะคะทุกๆภาคเรียนนะคะ นักเรียนนะคะก็จะมี รายได้จากการขายสินค้านะคะ ในส่วนในส่วน ส่วนของสหกรณ์นะคะก็จะมีการทำความสะอาด ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในด้านต่างๆก็ อย่างเช่นกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเรานะคะก็มีการขายพวกผัก ปลานะคะก็จะขายผ่านสหกรณ์นะคะ และในส่วน ของ การด้านบริการนะคะนักเรียนก็มีการบริการที่ดียิ้มไหว้ทักทายกันนะคะค่ะขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ
อันนี้ก็คือ ตัวที่คุณครูสอนนะครับ สอนในการจัดการเรียนการสอนเรื่องราคา สหกรณ์และคุณธรรมนะครับซึ่ง ในการจับในการถอดบทเรียนนะครับสอง สาม สี่เดี๋ยวคุณครูก็จะได้มาสอนเด็กนะครับว่าตัวไหนเป็นความรู้ตัวไหนเป็นคุณธรรมนะครับ นะแล้วก็เรื่องความพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันแล้วก็สิ่งที่เด็กจะได้นะครับก็คุณครูก็จะมาสอนใน ลำดับโอกาสนะต่อไปนะครับเด็กก็จะได้เข้าใจเรื่องวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับและวัฒนธรรมที่เขาได้จาก การเรียนการสอนนะครับเรื่องสหกรณ์นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านคณะกรรมการนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เรียนท่านคณะกรรมการนะครับที่เคารพนะครับจากที่ท่านได้มอบหมายให้กับผมได้ได้มา ให้ความรู้นะครับเพิ่มเติมนะครับในการถอดบทเรียนนะครับหลักสอง สาม สี่โดยการถอดบทเรียนนั้นก็จะเป็นบริบทของตชดนะครับกับตชดที่ผมได้ไปอบรมมานะครับก็วันนี้นะครับก็จะได้ให้เด็กนักเรียนลูกๆนักเรียนนะครับได้มาถอดบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกเหนือจาก ที่ทางท่านคณะกรรมการ ได้มาประเมินหรือทางคณะกรรมการได้รับชมแล้วได้รับได้ได้ดูเด็กถอดบทเรียนแล้วก็วันนี้ผมก็อยากจะฟังเด็กถอดบทเรียนนะครับเพราะว่าวันนั้นก็เห็นใน เฟซบุ๊ก ต่างๆก็มีความชื่นชมเด็กถอดบทเรียนมีความกล้าแสดงออกนะครับอะไรต่างๆนะมีความสุขนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยนะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับสมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการศึกษานะครับของประจำปีการศึกษานี้นะครับอ่ะนักเรียนนักเรียนครับเชิญครับถอดบทเรียนเชิญครับ พูดเลยครับ เอาเลย
สหกรณ์สามสี่สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิตร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้พอเราใช้สหกรณ์ ปัญหาแก้ได้พอเราใช้สหกรณ์ นายชมพูเฮ้
เอาเลย
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพพวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานการเรียนรู้สหกรณ์ของโรงเรียนอัจฉริยะบ้านนางชมพูค่ะ
ผู้เรียนมีหลักคิดหลักปฏิบัติดังนี้
ขยับไปลูกเอออ่าเอาเลยครับ
การดำเนินการเราต้องรู้จัก หลังสหกรณ์ แผนว่าแผนงานโครงสร้างของสหกรณ์ร้านค้า กระบวน กระบวนการจัดทำบัญชี กระบวนการขายสินค้าครับ
อ่านี่คือความรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่านี่คือความรู้อ่าต่อไป
การจะทำงานให้สำเร็จ
เออ
เราต้องขยันซื่อสัตย์ สุจริต อดทนและมีความรับผิดชอบครับ
เออนี่คือสิ่งที่เราจะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะในกิจกรรมต่างๆคือคุณธรรมเนาะครับคือตามนี้นะครับต่อไป
การดำเนินการ
เออการดำเนินการ
สินค้ามีความเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิก มีสถานที่จำหน่ายสินค้า เหมาะสม มีสถานที่
คณะกรรมการ
มีคณะกรรมการดำเนินงานที่เหมาะสมกับ ภารกิจแต่ละด้าน ฐานสหกรณ์เพื่อตอบสนองความต้องการและความจำเป็นของสมาชิก ส่งเสริมกิจกรรมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มแก้ไขปัญหาการ อุปโภค อุปโภคที่ไม่เหมาะสมแต่ และไม่ เกิดประโยชน์ การดำเนินงานตรวจสอบระบบบัญชี ตรวจสอบสินค้าคงเหลือประจำวัน มีสถานที่ดำเนินงานที่เหมาะสมค่ะ
ไปครับ
การใช้ชีวิตที่สมดุลและผลที่ได้รับมีดังนี้ค่ะ
ใกล้ๆปากลูกใกล้ๆปากไม่ ไม่ใกล้ปาก
จากการดำเนินงานของพวกเราทำให้ กำไรเงินปันผล
อืม
มีสินค้าราคาเป็นธรรมที่จำหน่ายในโรงเรียน นอกจากนั้นยังทำความสะอาดร้านค้าสหกรณ์ทุกวัน ใช้กระดาษในการทำบัญชีทำบันทึกให้น้อยที่สุด ส่งเสริมการนำสินค้าของกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนมาจำหน่ายในเงิน นำเงินดอกเบี้ยมา บริจาคหรือนำมาช่วยเหลือสังคม แล มีการ บริการที่ดี ยิ้มไหว้ทักทาย ถ่ายทอดความรู้วัฒนธรรมจากรุ่นพี่ สู่รุ่นน้อง ถ่ายทอดความรู้วัฒนธรรมจากรุ่นพี่ สู่รุ่นน้อง วัฒนธรรม วัฒนธรรม พึ่งพาตนเอง
โอเคเก่ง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 
การถอดบทเรียนของฐานการเรียนรู้สหกรณ์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ ให้กล่าวชี้แนะหรือซักถามประเด็นใดขอเรียนเชิญค่ะ
โอเคพอก่อน
ครับเรียนท่านคณะกรรมการนะครับ ในการประเมินนะครับที่เคารพนะครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาให้ความรู้นะครับดูแล้วนะครับโรงเรียนแห่งนี้ก็มีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้บริหารและท่านผู้ใหญ่นะครับก็เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะขับเคลื่อน ตามหลักปสพพ ของเรานะครับแล้วก็คุณครูนะครับก็นำนโยบายของท่านผู้บริหารครับก็จัดเรียนการสอนนะครับโดยน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไปจัดเรียนการสอนมีความรู้ความเข้าใจ ในการถอดบทเรียนนะครับโดยใช้หลักสอง สาม สี่นะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนนะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับความรู้นะครับ หลักสอง สาม สี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะบ่มเพาะนะครับเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งผมมองดูแล้วก็ ถึง มีโอกาสนะครับโรงเรียนในนี้สถานในนี้นะครับที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับซึ่งบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่เต็มที่สมบูรณ์แต่ก็สามารถที่จะต่อยอดนะครับต่อไป ที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่จะบ่มเพาะขยายผลนะครับหลักปสพพให้กับ ครูนักเรียนชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆนะครับที่จะมาศึกษาดูงานเพื่อเป็นต้นแบบนะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็จะได้ ก้าวตามนะครับ รอยเท้าของรัชกาลรัชกาลที่เก้าของเราเพื่อจะให้ เด็กนักเรียนชุมชนนะครับอยู่ในสังคมนะครับอย่างมีความสุขนะครับไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับ ตนเองสังคมนะครับในโอกาสต่อไปในการพัฒนาและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสได้มา เพิ่มเติมนะครับความรู้ในบริบทของตชดและต้องกราบขอบคุณทางท่านประธานคณะกรรมการ นะครับประเมินและก็ทางท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้ให้ โอกาสผมได้มานะครับให้ความรู้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมะนาวชมพูนะครับเพื่อจะได้ขับเคลื่อนหลักปสปพ นะครับต่อไปครับขอบคุณครับ